สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันในคาบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบเรียนเลขคณิตขึ้นมาเลย แล้วก็เปิดไปหน้าถัดไปเลยหน้าที่ 34 ต่อจากหน้าที่เราเคยเรียนมาเลยนะคะ เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้าง ในหน้านี้มีรูปหลายรูปเลย มีทั้งหมดกี่แถวคะ มีแถวที่ 1 และแถวที่ 2 มีทั้งหมด 2 แถวใช่ไหมคะ แล้วก็มีเส้นเขาลากตามรอยประมาให้แล้ว ง่ายมากเลยอันเนี้ย เขาลากมาให้แล้ว เด็กๆดูเลย สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำก็คือลากเส้นตามรอยประนะคะ จับคู่สิ่งของเข้าด้วยกันเนี่ยเขาสั่งว่าให้ลากเส้นตามรอยประจับคู่สิ่งของที่ใช้ด้วยกัน มีอะไรบ้างที่ใช้คู่กันใช้ด้วยกันนะคะ เด็กๆแค่ลากเส้นเอง แต่เด็กๆจะต้องรู้ว่าอะไรใช้คู่กับอะไร โอเคไหมฟังคุณครูอธิบายนะคะ แล้วก็ค่อยลาก ดูเลยรูปแรก รูปนี้เป็นรูปแก้วใช่ไหม รูปนี้เป็นรูปแก้ว แก้วเราใช้ใส่อะไรดื่มคะ ใช้ใส่น้ำดื่มใช่ไหม ก็ต้องคู่กับขวดน้ำ เราเอาขวดน้ำเทน้ำใส่ลงไปในแก้วแล้วก็ดื่ม อันนี้ใช้คู่กันนะคะ ต่อไป อันนี้เราเรียกว่าแจกัน เด็กๆรู้จักหรือเปล่า แจกันบ้านใครมีแจกันบ้าง แจกันใช้ใส่อะไรเอ่ย สิ่งสวยงาม สิ่งประดับตกแต่งบ้าน อะไรสวยในฝั่งโน้น ดอกอะไรคะ ดอกไม้ แจกันก็ต้องคู่กับดอกอะไรเอ่ย ดอกไม้นะคะ แจกัน แจกันคู่กับดอกไม้ รูปต่อไป อันนี้เป็นหนังสือ อ๋อ ไม่ใช่สิ เป็นสมุด เนาะ เป็นสมุดการเรียนที่เด็กๆจะต้องเขียน เด็กๆจะต้องเขียนสมุด ก่อนที่จะเขียนเด็กๆต้องใช้อะไรเขียนคะ ใช้ดินสอใช่ไหม สมุดก็ต้องคู่กับดินสอนะคะ รูปถัดไปเลย อันนี้สมมติว่าเป็น เนื้อหมูเนื้อสัตว์เนื้อไก่อะไรเนื้ออะไรก็ได้นะคะ เราจะต้องหั่นเป็นชิ้นๆมันก็จะต้องเราต้องใช้อะไรในการหั่นคะ ใช้มีดในการหั่นเป็นชิ้นนะคะอันนี้ใช้ร่วมกันต่อไป อันนี้ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็จะได้ใส่ ถุงเท้าด้วยรองเท้าด้วยอันนี้เป็นรูปรองเท้านะคะ จะใส่คู่กับถุงเท้า แล้วก็สิ่งที่เด็กๆใส่อยู่ทุกวันเลยก็คือเสื้อจะใส่คู่กับอะไรคะ กางเกงนั่นเองนะคะหน้านี้คุณครูโบจะให้เด็กๆโยงเส้นตามรอยประนะคะแต่ ยังไม่โยงก่อนนะคะเด็กๆเปิดไปอีกหน้าหนึ่ง หน้าที่35เราจะทำกัน2หน้านะคะวันนี้ให้โยงเส้นเองคราวนี้เมื่อกี้เขาลากเส้นให้ลากตามรอยประแล้วแต่คราวนี้เด็กๆต้องใช้น้ำหนักมือลากเส้นเองจากดาวไปหาดาวโดยโยงเส้นจับคู่สิ่งที่มันสัมพันธ์กันหรือว่าใช้ร่วมกันอย่างเช่นเห็นไหมเด็กๆเห็นรูปนี้หรือเปล่า เห็นรูป ซุปไหมก๋วยเตี๋ยวต้องกินคู่กับอะไร ตะเกียบใช่ไหม อันนี้ใช้ร่วมกันดูสิช้อนจะกินคู่กับอะไรดีระหว่างรูปแรกคือตา ดูเลยนะคะ ระหว่างรูปแรกคือตารูปที่สองรองเท้าช้อนคู่กับอะไรนะหรือว่าข้าว ผม สมุดหรือว่าแหวนช้อนคู่กับอะไรเอ่ย คู่กับอะไรนะ ช้อนคู่กับข้าวใช่ไหมเด็กๆก็จิ้มที่จุดดาวช้อนโยงไปหาดาวข้าว ลากจากดาวให้ชนดาวนะคะ ลากจากดาวโยงไปหาดาว ข้าวให้สัมพันธ์กัน รูปต่อไปถุงเท้าคู่กับอะไรเอ่ยโยงเลยเด็กๆทำได้เมื่อกี้ครูบัวอธิบายไปแล้วนะคะต่อไป รูปวันนี้ แว่นตา แว่นตาใช้ใส่สำหรับคนสายตาสั้นและสายตายาวนะคะใช้ใส่ที่ตรงไหนแว่นตาใช้ใส่ที่ตา เด็กๆโยงเลยนะคะต่อไป มือนิ้วมือเนี่ยต้อง ใช้เครื่องประดับอะไรนะที่จะต้องมาใส่ในนิ้วมือดูสิครูโบใส่เครื่องประดับอะไรที่นิ้วมือ เด็กๆลากโยงเลยนิ้วมือก็ต้องคู่กับ แหวนใช่ไหมคะ ต่อไปดินสอดินสอต้องใช้เขียนคู่กับอะไรเด็กๆทำเองนะคะและรูปสุดท้ายรูปหวี รูปหวีเราใช้คู่กับอะไรคะ คู่กับอะไรเอ่ย ใช้คู่กับผม เวลาเราผมยุ่งเราก็จะต้องใช้หวีมาหวีผมให้เรียบแล้วก็สวยงามนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ใช้ร่วมกันสัมพันธ์กัน วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการใช้ร่วมกันสัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหม เมื่อเด็กๆโยงตรงนี้เสร็จแล้วให้เด็กๆไปลากเส้นตามรอยประหน้าที่ 34 ได้เลยนะคะสำหรับการเรียนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ